กรมทรัพยากรน้ำบาดาลจัดประชุมสัมมนาเพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์โครงการเติมน้ำใต้ดินระดับตื้น กรมทรัพยากรน้ำบาดาลลงพื้นที่จังหวัดพิจิตร นครสวรรค์และกำแพงเพชร จัดประชุมสัมมนาเพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์โครงการเติมน้ำใต้ดินระดับตื้น ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีกลุ่มเป้าหมายได้แก่ ผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้นำชุมชนและชาวบ้านในพื้นที่ที่ได้รับการสนับสนุนบ่อเติมน้ำใต้ดินระดับตื้นจำนวนรวมกว่า เก้าสิบ ราย สำหรับการจัดประชุมสัมมนาในครั้งแรกนี้จัดขึ้นที่โรงเรียนสะยายชีมิตรภาพที่ เจ็ดสิบเก้า ตำบลเนินปอ อำเภอสามง่าม จังหวัดพิจิตร โดยนายสรศักดิ์ ศรแก้ว ผู้อำนวยการสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขต เจ็ด กำแพงเพชร เป็นประธานในการเปิดการประชุมสัมมนา และมีนางกนิกา อินทรกูล นายกเทศมนตรีตำบลเนินปอ และนายเกษรินทร์บุญหนัก ผู้อำนวยการโรงเรียนสะยายชีมิตรภาพที่ เจ็ดสิบเก้า ร่วมให้การต้อนรับ การประชุมสัมมนาในช่วงเช้าเป็นการบรรยายในหัวข้อ น้ำบาดาลและการอนุรักษ์ทรัพยากรน้ำบาดาล ผลกระทบจากการสูบใช้น้ำบาดาลเกินสมดุล และการบริหารจัดการน้ำบาดาล การดำเนินโครงการเติมน้ำใต้ดินระดับตื้น
งานวันนี้นะก็มีการบรรยายให้ความรู้เรื่องของน้ำบาดาล การเกิดน้ำบาดาล การใช้น้ำบาดาล การอนุรักษ์ฟื้นฟูน้ำบาดาล รวมถึงการสาธิตการเติมน้ำใต้ดิน ซึ่งเราก็เตรียมอุปกรณ์ต่างๆ เพื่อจะให้มองเห็นภาพชัดเจนว่าโครงการเติมน้ำใต้ดินอ่ะมันลงไปในบ่อแล้วก็ซึมไปทางโครงการเองก็จะทำการคำนวณด้วยว่าสามารถที่จะเติมน้ำลงไปในบ่อน่ะกี่ลูกบาศก์เมตรต่อปีนะครับ ก็เป็นโครงการที่ต้องทำหน้าที่ในการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ต่อไปครับ
ในช่วงบ่ายเป็นการสาธิตวิธีการเติมน้ำใต้ดิน และการบำรุงรักษาระบบเติมน้ำใต้ดินระดับตื้น ผ่านบ่อวงคอนกรีต ในพื้นที่โรงเรียนสะยายชีมิตรภาพที่ เจ็ดสิบเก้า ซึ่งได้รับความสนใจจากประชาชน เกษตรกร และนักเรียนที่มาร่วมชมการสาธิต นอกจากนี้ยังมีประชาชนในพื้นที่ให้ความสนใจ และเขียนแบบยื่นคำขอการสำรวจการเติมน้ำใต้ดินระดับตื้นอีกด้วย
รอบๆบริเวณโรงเรียนของเราเนี่ยจะเป็นพื้นที่รับน้ำมาลงอยู่ในบริเวณโรงเรียนตรงนี้นะครับ ประมาณเดือนสิงหากันยาของทุกปีนะครับ น้ำจะท่วมเต็มสนามไปจนถึงบริเวณโรงรถบริเวณรอบๆอาคารเรียนครับ น้ำจะท่วมอยู่ประมาณ สองถึงสาม เดือนสำหรับบ่อที่กรมทรัพยากรน้ำบาดาลทำให้นะครับ มันจะทำให้เราเห็นว่าน้ำก็จะไหลมาที่เราขุดไว้แล้วก็สามารถซึมลงได้เร็วขึ้น ตกหนักมาสองรอบปกติเนี่ยมันจะท่วมอยู่เป็นอาทิตย์หรือสองอาทิตย์กว่ามันจะแห้ง อันนี้ใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง วันก็น้ำก็แห้งไปแล้ว
ครับจากสภาพพื้นที่นะครับตำบลเนินปอเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นที่ราบลุ่มเวลาหน้าฝนมาเนี่ยฝนตกมาน้ำก็จะท่วมทางชุมชนเองเนี่ยก็เลยมีการประสานนะครับให้กรมทรัพยากรน้ำบาดาลเนี่ยได้ลงพื้นที่ในการสำรวจความเหมาะสมของพื้นที่ในตำบลเนินปอในการที่จะเติมน้ำเข้าไปชั้นใต้ดินนะครับเพราะว่าที่เราเคยศึกษามาเนี่ยก็คือสามารถที่จะเติมน้ำลงสู่ธนาคารน้ำใต้ดินที่เราทราบกันก็เลยเป็นที่มาของโครงการในส่วนของตำบลเนินปอเองเนี่ยทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบสองบ่อน้ำในส่วนที่ได้เนี่ยส่วนมากก็จะเป็นน้ำเพื่อการเกษตรเนื่องจากว่าเนินปอเนี่ยไม่มีชลประทานผ่านแล้วก็จะอาศัยแค่คลองธรรมชาติเท่านั้นที่ไหลผ่านบ้านเราชุมชนข้างเคียงหรือว่าหมู่บ้านข้างเคียงเห็นแล้วเจาะแล้วเนี่ยก็มีความสนใจที่อยากจะได้บ่อเพิ่มเติมนะครับก็ประสานมายังผมเนี่ยเพื่อให้ประสานทางกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเนี่ยนะครับได้ลงพื้นที่ในการที่จะดูความเหมาะสมในการเติมน้ำ
ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณกรมทรัพยากรน้ำบาดาลนะครับ ที่มีโครงการดีๆมาสนับสนุนโรงเรียนของเราเพื่อช่วยแก้ปัญหาช่วยบรรเทาปัญหาที่เราเจอกันมาทุกปีขอขอบคุณครับ
ในนามตัวแทนของตำบลเนินปอนะครับก็ขอขอบคุณกรมทรัพยากรน้ำบาดาลซึ่งได้นำโครงการนี้มาสู่ชุมชนมาสู่ชาวบ้านซึ่งก็เป็นทางออกหนึ่งที่จะได้ฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติซึ่งมันกำลังจะหายไปเนี่ยผมในฐานะผู้นำก็ขอขอบคุณนะครับกรมทรัพยากรน้ำบาดาลในส่วนนี้ด้วยครับขอบคุณมากครับ
สำหรับการลงพื้นที่เผยแพร่ประชาสัมพันธ์โครงการเติมน้ำใต้ดินระดับตื้นในครั้งต่อไป มีกำหนดดำเนินการที่จังหวัดพิษณุโลก สุโขทัย แพร่ เชียงใหม่ พะเยา เชียงราย ลำปาง และลำพูน